โอเคน้องๆต้องบอกก่อนว่า รถสตาร์ทติดแล้วนะครับเตรียมที่จะลงน้ำนะครับต้องบอกว่า EP นี้ยังไม่ได้ลงนะสตาร์ทให้ดูก่อนถามว่ามึงบอกว่าในคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยลีลากูไม่ดูแล้วไม่เป็นไรครับไม่ดูก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่านะครับ สรุปแล้วคันนี้นะครับที่สตาร์ทไม่ติดไม่ใช่เป็นที่แบตนะ เป็นที่น้ำมัน เจ้าของบอกใส่น้ำมันผิดจริงๆมันไล่ E85 นะครับแต่ใส่ออกเทนนะครับก่อนหน้านี้นะคลิปตัดได้เลยนะครับแล้วตอนนี้ รถผม ติดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวสตาร์ทดูนะ EP นี้ยังไม่ลงนะเพราะสตาร์ทติดแล้วแต่ EP หน้าลงแน่นอนนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ารถมันสตาร์ทติดแล้ว สตาร์ทติดง่ายๆเลย แป๊กแล้วไง ติดแล้วนะ แล้วต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคลัตช์แห้งนะอ่ะกล้องมาดูดิ คลัตช์แห้งไหนวะ มันเป็นคลัตช์แห้งนะ เห็นไหม คลัตช์แห้งเนี้ยเวลาลงน้ำนะกูบอกได้เลยว่า เต็มระบบแน่นอน เรียบร้อย พัง ไอสัตว์เอ้ย เรียบร้อย โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวไดสตาร์ทอะไรวะคุ้มป่ะเนี่ยที่กูซื้อมาเนี่ย โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้สัตว์ อีกรอบเนี่ย เหมือนไดสตาร์ทแตกเลยเนี่ย เรียบร้อย โอ้ยไอ้เหี้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้ลงน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยน้องๆ เมื่อกี้ผมจะปาดไปแล้วนะ โอ้ยไอ้เหี้ย คุ้มปะเนี่ย คุ้มมาเนี่ยซื้อมา1.4 ล้านแล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกก็นึกว่าน้ำมันนะครับไอตอนแรกก็นึกว่าไดกับแบตนะจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นที่น้ำมันนะครับผสมน้ำมันผิด อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเสียอาการเงี้ยน่าจะไดแตกหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับคุ้มไหมคอนเทนต์ซื้อมา1.4 ล้านยังไม่ได้คุ้มเลยนะที่ลงไป 2-3 คลิปแล้วนะยังไม่คุ้มเลยนะ ถ้าคลิปที่4น่าจะไม่ได้ลงแล้วน่าจะแบบจะเอาลงน้ำไปเลยแล้วไม่ต้องพูดแล้วแบบเปิดคลิปปุ๊บเอาลงน้ำเลย ทุกคนก็บอกว่าผมน้ำลายมึงทำไม่จริง ใจเย็นๆเดี๋ยวผมทำอยู่แล้วแต่รถอ่ะมันยังไม่ถึงมึงเข้าใจปะ รถอ่ะมันยังลงไม่ถึงคลิปมันยังลงไม่ถึงแล้วก็คนดูยังไม่สุดไงผมก็ยังไม่อยากจะถ่ายผมก็ยังดึงเชิงเนี่ย แล้วก็บอกว่าไม่ใช่รถผมเนี่ยรถผมผมก็จะทำอย่างนี้ก็ได้เห็นปะเนี่ยขี่จะเก๊กท่าอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ ผมได้หมด ผมซื้อมาแล้วผมจะทำอะไรก็ได้ผมจะไปลงน้ำหรือไม่ลงก็อยู่ที่ผมแต่ที่ผมลงก็คือผมความชอบที่บอกจะให้น้องๆแว่ให้ผมลงน้ำ แล้วเนี่ย ผมคิดว่าต้องเอาไปให้เนี่ยน่าจะเป็นไดมัน background กลับหรืออะไรเนี่ยผมก็ ถ้าสตาร์ทอีกเดี๋ยวมันจะพังไงก็ต้องปล่อยก่อนเดี๋ยวก็ รอบหน้าอันนี้เลยปะรอบหน้าแบบไม่ต้องเปิดคลิปเลยเอาลงเลย จริงๆมันสตาร์ทอันนี้ได้เลยเว้ย เออไอ้เหี้ยมันก็ดึงอันนี้ได้ว่ะแต่ผมก็โง่ตั้งนานไอ้เหี้ยโทษทีลืม นะ เรียบร้อย โอ้ยคุ้มมาเนี่ยซื้อมาแม่งเป็นอีกแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะเนี่ย ไปคืนเจ้าของมาได้ป่าวะ แล้วเบิกตังค์มาเลยด้วยแล้วทำคลิปขนาดเหยียบเบอกเงี้ยเจ้าของเห็นก็ไม่โอเคแล้วเนี่ย จะไปคืนเจ้าของปะคอมเมนต์มาดิจะคืนหรือไม่คืนคันนี้คอมเมนต์มาให้หน่อยน้องๆคืนเจ้าของหรือไม่คืนเจ้าของ ถ้าคืนเจ้าของเนี่ยผมทำคลิปมาคืนเจ้าของสภาพนี้เลยแบบสตาร์ทไม่ติดก็บอกว่าขายรถแบบไม่ได้คุณภาพโทษเจ้าของไม่ได้นะโทษตัวกูด้วยรถจริงๆอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่ตัวกูอาจจะไม่ดีนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวว่ะพอละ เฮ้ยแม่ง เซ็งเลย